มือกีตาร์ระดับโลกใช้เอฟเฟกต์แค่เนี้ยในการเล่นโชว์ และก็โชคร้ายมากๆด้วย เขาไม่ได้ให้ลอง เอ๊ะเอาดีไหมวะ สีชมพู ได้สัมภาษณ์ CEO ของ Strandberg หรือได้สัมภาษณ์ Exclusive นะครับ กับ PLINI ด้วย โคตรเก่งเลยเก่งชิบหายเลย พอผมได้ฟังคำตอบแล้วเนี่ยแบบผมเชื่อว่าเด็กๆมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย
No, I have zero practice routine.
เฮ้ย แค่นี้เหรอวะ แล้วก็ทีเด็ดเลยคือขาตั้งกีตาร์ระดับโลกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ
สภาพ PLINI ไม่มี
ในงาน Music China เนี่ยมีไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นกีตาร์สดๆนะครับของ PLINI นะครับ PLINI นี่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนพระเอกของ Strandberg เลยละกันนะครับ เพราะว่าผมก็รู้จัก PLINI เนี่ยเป็นคนแรกๆที่แบบเล่นกีตาร์ Strandberg นะครับ แล้วก็สนใจในการเล่นกีตาร์ Strandberg นะ วันนั้นเนี่ยผมนะครับได้ไปเจอบูธ Strandberg แล้วก็โชคดีมากๆ และก็โชคร้ายมากๆด้วย 1. ได้เจอซีรีส์ใหม่นะครับของ Strandberg ก็คือ N2 นะ N2 นี่ก็จะเป็นแบบตัวฟ้าอมเขียวๆนิดนึง แล้วก็มีสีดำ มันอาจจะดูไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับ
รุ่นใหม่ N2 สีตัวจริงสวยนะ จะเข้มๆหน่อย ในกล้องสว่างไปนิด ก็ตัวเจ็ดสาย
เรียกได้ว่ากลับมาใช้ดีกว่า คือว่าตัวคอเนี่ยเป็น Roasted Maple นะครับ ซึ่ง Roasted Maple บน Strandberg เนี่ยผมชอบมากนะครับ อย่างรุ่น Essential เนี่ยคือผมชอบมากๆ แล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างเข้านะครับกับกีตาร์ modern เหมือนตัวเนี้ย body เป็น basswood ตัว bridge pickup เป็น Seymour Duncan Pegasus นะครับ แล้วก็ตัว Neck Pickup เป็น
Sentient.
ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเหมือนว่าคู่เนี่ยเขาเป็นที่นิยมอยู่แล้วนะครับ ผมยังไม่เคยลองนะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยเป็น Boden Original นะครับผม N2 ในงานเนี่ยก็เจอทั้ง 2 สีเลยนะครับ สีแรกก็คือเป็น Black Denim Blurred Satin นะครับ แล้วก็ Sunset Coral Blurred Satin แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ลอง <laughs> เนี่ยแหละ ติดตรงเนี้ยแหละ เดี๋ยวมาลองที่ไทยก็ได้นะครับ เพราะว่าสนใจนะทั้งคู่เลย แต่อย่างตัว Original เนี่ย Body เป็น Swamp Ash นะครับนะก็สเปคก็จะสูงกว่า Pick Up นะครับเป็น Fishman ก็ทุกสีเนี่ยออกเป็นสีซาตินหมดนะครับ สีด้านหมดเลย เยี่ยมมากนะครับ ผมสายสีเคลือบด้านอยู่แล้วนะครับ
ก็ Essential สีม่วง ตัวนี้เป็น J Artisan ไปแล้ว
แล้วก็มี J Artisan ตัวหนึ่งนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ออกแนวแบบธรรมชาติแบบลายไม้ แล้วก็มีเขียวๆเหมือนเยลลี่
คอโอ้โห นี้ Boden Metal สีแดงจะไม่ได้เหมือน Astro Dust ทีเดียวนะ สีแดงจะไม่ได้เหมือน อันนี้เหมือนจะเข้มเข้มกว่า ฮอก Black Granite ด้านบน Black Granite แล้วก็7สาย นี่เหมือนกัน2ตัวเลยปะ ใช่ อันนั้นก็โซเอา เบส Standard Charcoal
แล้วก็ Essential นะครับ ก็มีสีม่วง สีดำ สีแดงนะ แล้วก็สีที่ผมแบบ เอ๊ะเอาดีไหมวะ สีชมพู
นี่ตัวที่บ้านเลย Boden Essential สี Astro Dust สีดำ สี pink นี่ไงนะ ด้านบนเป็นตัวที่ผมสนใจ อันนี้เป็น แจ๊ส
สนใจคอร์สเรียนกีตาร์ตั้งแต่เริ่มต้นดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ nokdam.com แล้วก็มีโอกาสดีมากได้สัมภาษณ์ CEO ของ Strandberg นะครับ ผมก็รีบโม้ทันทีเลยว่าที่ประเทศไทยเนี่ยเราฮิตกันมากนะครับ แต่มันก็จริงอ่ะ
I'm gonna guess it's the Boden Essential.
Yes.
ผมก็ถามให้แบบสำหรับคนที่สนใจกีตาร์ Strandberg เนี่ยว่า มันจะมีแบบตัวแบบเหมือน Essential เนี่ยในราคาที่แบบจับต้องได้เนี่ยมาเพิ่มอีกไหม
As of now, we are continuing to invest in the Boden Essential. We see a strong momentum in the Boden Essential, and colorways are always very successful for Strandberg.
อันนี้แล้วก็ถามส่วนตัวแบบคือผมชอบ Salen ไงจะมี Salen แบบรุ่นใหม่ไหมแบบไม่แพงมีไหม Salen อะ
That's an interesting thought. Personally, I love the Salen model, and I hope we will be able to give that model some more love in the future. I'm so grateful and thankful on behalf of the entire Strandberg team for you playing and loving our guitar so much. It means a lot to us, and we love to be even more present with the Thailand guitar community.
และส่วนสำคัญที่สุดเลยคือได้สัมภาษณ์ Exclusive นะครับกับ PLINI ด้วยนะ ก็ ขอบคุณนะครับทางร้าน Yes มากๆนะครับนะกับช่วงเวลา Exclusive แบบนี้นะครับผมโคตรเก่งเลยเก่งชิบหายเลย แล้วขอบคุณดอยนะครับจากช่องโทนฮับนะครับที่ช่วยเป็นล่ามให้นะครับเรื่องภาษาอังกฤษนี่ผมย่ำแย่มากนะก็ผมก็มีคำถามนะครับในฐานะแบบครูที่สอนเด็กๆเนี่ยผมก็เลยถามแรงบันดาลใจแรกเกี่ยวกับกีตาร์เลยนะครับในหัวเนี่ยผมคิดว่าอ๋อมันจะต้องเป็นยุค 90 แน่นอนครับ Yngwie Steve Vai
Oh, to play guitar, I don't really remember, but to play the drums, I started listening to the Beatles, and I really wanted to play drums from that. Then guitar, maybe like Green Day or Blink 182.
ไม่ใช่เลย ผมถามเขานะว่าเทคนิคอะไรเนี่ยของกีตาร์เนี่ยที่ยากที่สุดที่แบบที่คุณเคยฝึกมาเนี่ยพอผมได้ฟังคำตอบแล้วเนี่ยแบบผมเชื่อว่าเด็กๆมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย
It's all hard. It's all very hard. But I remember when I tried to learn tapping, it was like it just three notes, so confusing, like trying to make everything clear.
และอีกเรื่องที่สำคัญนะครับที่ต้องถามเลยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆซ้อมการซ้อมเนี่ย PLINI ซ้อมยังไงบ้าง และมีรูทีนในการซ้อมยังไงบ้าง
No, I have zero practice routine. The only way that I ever get better is recording music. So I sit and play something 100 times and eventually get a little bit better. I try to learn songs from bands that I liked, like lots of metal and prog stuff, and yeah.
น่าสนใจตรงที่ว่าเขาเน้นในการอัดเพลงมากกว่าไอ้การอัดเพลงเนี่ยมันเป็นเรื่องดีมากๆนะครับตรงที่ว่าเราจะได้ฟังนะครับการเล่นของเราตลอดนะครับซึ่งมันทำให้เราแบบเห็นจุดผิดพลาดแล้วแก้ไขในทันทีการซ้อมของ PLINI เนี่ยน่าสนใจมากเลยแต่ผมมองว่าเขาทำเพื่อเน้นการแต่งเพลงด้วยแหละซึ่งมันก็ไปสู่คำถามถัดไปก็คือแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงมันมาได้ยังไง
It's hard to say. Like, I will just play the guitar until something comes up that sounds interesting and then try and develop it into a song. And I guess the more I do it, the more it gets easier, but then also gets harder because it starts sounding, everything sounds the same, and I have to figure out new ways to make it.
และไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็ถามว่าเอาเพลงของ PLINI สักเพลงหนึ่งอ่ะที่ให้แบบเด็กไทยได้ฝึกหน่อยนะเขาก็แนะนำเพลงนี้มา
For learning, maybe Selenium Forest, because it's not too hard. And for listening, maybe I'll Tell You Someday, because I think it's an interesting song.
Yeah, so that's it.
Cool. Thank you.
แล้วก็ขอบคุณนะครับร้าน Yes Guitar นะครับสำหรับการสนับสนุนนะครับที่มอบช่วงเวลา Exclusive นะครับได้เจอ PLINI ได้ดู PLINI แล้วก็ได้เดินงาน Music China นะครับอย่างเมามันนะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับร้าน Yes Guitar นี่ PLINI นะครับได้โอกาสในการสัมภาษณ์อันนี้เป็น Exclusive มากๆเลยนะครับนะได้ช่วงเวลาพิเศษนะครับในการสัมภาษณ์นะ PLINI นี่ เรามาไล่ดูอุปกรณ์เขาก่อน อุปกรณ์ที่เขาเตรียมมาเนี่ยน้อยมากเลย มี PLINI นะครับ ตัว Signature ของเขา มี MacBook แล้วก็มีตัว Effect Nano Cortex มือกีตาร์ระดับโลกใช้เอฟเฟกเท่าฝ่ามือแค่เนี้ยในการเล่นโชว์ จบแล้วมีสายจงสายแจ็คนิดหน่อย แล้วก็ทีเด็ดเลยคือขาตั้งกีตาร์ระดับโลกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ
Strandberg ตัวหนึ่ง วางกับสภาพ PLINI ไม่มีที่วาง Strandberg ก็เลยต้องกล่องดูล่อมาวาง สภาพ
Setup คือง่ายมากแบบต่อเข้า DI จบเลย
ใช้แค่ตัวเล็กครับ ต่อมิกเซอร์ไป
แล้วทุกคนคิดว่ามือกีตาร์ระดับ PLINI เนี่ยใช้เวลา check sound กี่นาทีครับ ผมจะนับตั้งแต่การสะพายกีตาร์นะครับขึ้นบ่า 2 นาทีกว่าๆผมก็อยู่หน้าเวทีแล้วก็แบบ เฮ้ย แค่นี้เหรอวะ <laughs> เหมือน จบแล้ว ผมมองว่าคนที่อยู่ตรงคุมตรงมิกเซอร์อ่ะเขาจะดูแลในส่วน part ที่เหลือ ถ้าเกิดตัวศิลปินเนี่ยเขาได้ยินเนี่ยเขาโอเคแล้ว แบบโอเค sound เขาเซตมาจากที่บ้านแล้วตัว Nano Cortex เนี่ย มันเซตมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ backing track เนี่ยก็คือมาจาก MacBook ซึ่งมันเป็นระบบที่แบบเหมือนคนคุม sound ต่างๆเนี่ยเขาแบบเจอบ่อยอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดมันดังไปเบาไปเขาคงชดเชยให้ศิลปิน แล้วที่สำคัญเนี่ยเหมือน PLINI เขาได้ยินที่หน้ามอนิเตอร์แบบแล้วเขารู้สึกว่าเนี่ยโอเค แบบเนี้ยเขาเล่นได้ก็คือจบเลย แล้วก็ลงหายไปเลย ผมก็ควานหาอะไรอยู่สักพักนี่แหละ อ๋อ ลงไปถ่ายรูป แล้วคนที่มายืนรอเนี่ยคือโคตรเยอะนะครับ คือถ้าผมไม่ยึดโซนหน้าเวทีไว้เนี่ย คือเสียม้ายาวเลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะแทรกตัวเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ คนรอดู PLINI เยอะจริง ๆ
ขนาดยังไม่เล่นนะเนี่ย
รวมถึงมีคนเอากีตาร์นะครับ PLINI signature เนี่ยมาให้เซ็นด้วยอยู่ข้างๆผมเลย
PLINI อยู่นู่น ผมออกกันตรงนี้ไม่ได้ ถ้าผมยืนออกกันตรงนี้ ผมจะโดนแซงคิวทันที ผมจะอดยืนอยู่หน้าสุด เพราะฉะนั้น ยังไปไหนไม่ได้ครับ ต้องอยู่ตรงนี้ หน้าเวที เพราะว่าอยากดูแบบใกล้ที่สุด
ตอนที่เล่นเนี่ยครับผมใช้เครื่องอัดเสียงนะครับเล็กๆอีกอันหนึ่งนะครับช่วยอัดนะ sound มันก็จะเป็นแบบสดๆนะครับที่หน้างานเลย PLINI ไม่ได้กดเอฟเฟกต์เลยนะครับ เขาน่าจะใช้การตั้ง MIDI นะครับที่ในคอมนะครับไว้เรียบร้อยแล้ว มันดูง่ายไปหมดเลยครับ แล้วก็จบเพลงหนึ่งก็เข้าไปนะครับที่ MacBook นิดนึงไปกดแล้วก็เล่นต่อ แล้วทีเด็ดนะครับคือตอนเก็บของ อันนี้เดี๋ยวดูนะครับเขามาด้วยกระเป๋าใบเดียว มือกีตาร์ระดับโลกนะครับ มาด้วยอุปกรณ์แค่เนี้ย
Strandberg ตัวหนึ่ง วางกับ กล่อง Cortex กล่อง Nano Cortex แล้วก็ใช้แค่ Nano Cortex แล้วก็มา MacBook เครื่องหนึ่งถอด เอาเก็บถอด มาแบบมินิมอลสุดๆ คือเท่าที่ผมคิดเนี่ยก็คือ เขาน่าจะ เหมือนตั้งไว้ตั้งเอฟเฟกไว้ในโปรแกรมอยู่แล้ว ตั้งเอฟเฟกไว้ในโปรแกรมก็เหมือนประมาณว่า เมื่อเปิด backing track ไปเนี่ย พอถึงท่อนที่เป็นเสียงแตก โปรแกรมก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงแตกให้เอง ครับเพราะว่า ตัว PLINI อ่ะเขาไม่ได้มาเหยียบเอฟเฟกเลย นะถ้าที่ทุกคนเห็นเนี่ยแล้วก็มาแค่นี้ เอาโยนทิ้งเลย สายแจ็คใช้ เหมือนกูเลยวะเนี่ย Nano Cortex นี่ใส่กล่องมา ยังไงว่าถือมาเหรอ <laughs> อ๋อ ใส่ด้านบน เฮ้ยแก คือ Strandberg แหละหัว Strandberg หัวมันสั้นอยู่แล้วฮะ แกก็เลยเอา Nano Cortex ใส่ข้างบนได้ นี่มีคนประกอบ pick เฮ้ยทำไมมันได้วะ ทีนี่ตอนนี้โดนลุมแล้วครับ
ตอนนี้กลายเป็นว่า Nano Cortex เนี่ยน่าสนใจมากเลย พอเห็น PLINI ใช้ เพราะว่า จริงๆอะเคยลองแล้วแหละ sound มันโอเคนะครับ แต่พอเห็นแบบศิลปินเขามาใช้ให้ดูต่อหน้า แล้วก็เนี่ยใช้ด้วย setup แบบคล้ายๆเราด้วย แล้วก็มี MacBook เหมือนกันเนี่ย แต่เป็น MacBook จะตายแล้วเนี่ย ถ้าแบบเราเซตดีๆเนี่ย มันก็แบบสามารถแบบใช้งานได้นะครับ แบบง่ายเลยนะ เดี๋ยวมีโอกาสลองหามารีวิวหน่อยดีกว่านะครับ Nano Cortex สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับนะ สวัสดีครับ สนใจคอร์สเรียนกีตาร์ตั้งแต่เริ่มต้นดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ nokdam.com